สวัสดีครับครับจากรายการ Voice of Customer บ้านซื่อตรงครับผมแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมที่บ้านซื่อตรง
ค่ะเบนซ์นะคะพัชรธิดาจันทนาภักดิ์ค่ะ
คุณเบนนะครับ ครับ
ธุรกิจส่วนตัวค่ะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ประมาณ2ปีค่ะ
เป็นไงบ้างครับอยู่มา2 ปีกับที่นี่
ก็โอเคค่ะชอบหลายๆอย่างทั้งแบบบ้านทั้งสภาวะแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
วัน ที่นี่
อยู่กัน6คนค่ะ
6 คนคุณพ่อคุณแม่
ค่ะแล้วก็ลูก2 คน
แล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กสอง
ค่ะก็คืออันนี้จะเป็นห้องโถงที่เราแบบเอาไปนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
คือของพี่จะทำเองแบบ built-in เต็มเลย
เป็นสไตล์ของพี่เบนเองเลย
ใช่ค่ะก็คือทางโครงการซื่อตรงดูแล
ครับ
แล้วก็ทำสระว่ายน้ำเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยไปดูมุมสระว่ายน้ำเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนก่อน
อ่า ได้
modern นะ luxury นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
luxury ใช่
อันนี้ก็จะเป็นโซนคือลูกเล็กอะค่ะก็เลยแบบ
ครับ
save ให้เขานิดนึงก็จะมีแบบนี้อันนี้จะเป็นมุมทานข้าว
มุมทานข้าว
แล้วก็อันนี้คือจะเป็นมุมดนตรีให้เด็กนะคะ
ครับผม
โซนนู้นจะเป็นทางครัวนะคะ เนื้อที่ประมาณ75ตารางวา
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กหนึ่งห้องแล้วก็มีทั้งหมดสองห้องเนาะห้องนอนเล็ก
ครับ
ค่ะแต่ว่าเราทำเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งห้อง
ต่อเติม
ใช่ค่ะต่อเติม
ก็จะเป็นทั้งหมดข้างบนนี้จะมีสี่ห้องนอน
สี่ห้องค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นมุมของเล่นเด็ก
อ่า
ตอนแรกอะต้องเล่าก่อนเนาะเรามีบ้านหนึ่งหลังแต่หลังเล็กนี้เราก็อยากได้บ้านที่หลังใหญ่เราก็เลยแบบ
ครับ
มาหาทีนี้แบบขับรถผ่านหมู่บ้านนี้บ่อยมากเพราะว่าอยู่ติดสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบมาดูครั้งเดียวก็วางเงินจองเลย คือโครงการเขาเงียบสงบนะคะราคาก็โอเคอยู่ในแบบโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสมราคาคือพนักงานดูแลดีเวลามีปัญหาหรืออะไรเกี่ยวกับบ้านเราก็แจ้งโครงการเขาก็มาดูแลให้เลยแล้วก็ชอบเดินทางเราไม่ค่อยอยู่บ้านกันแต่ที่เนี้ยก็คือระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือมั่นใจ
อ่าฮะ อ่ะขออนุญาตส่องห้องนอนเป็นห้องนอนที่สวยมาก
ได้ค่ะ เราก็จะ built-in เป็นฝั่งนี้เนาะ คือห้องแต่งตัวของที่เนี่ยของซื่อตรงอะค่ะจะดีคือเขาจะทำห้องเป็นสัดเป็นส่วนให้เราอย่างเช่นห้องนอนอย่างเงี้ยก็จะมีห้องแต่งตัวอะไรอย่างนี้ต่างหากแยกให้อย่างเงี้ยค่ะดูครั้งแรกปุ๊บคือชอบเลยวางเงินวันนั้นเลย ค่ะเพราะว่าหนึ่งตอบโจทย์เราครอบครัวใหญ่มีลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสี่ห้องนอนโดยปกติเนาะก็จะโอเค
สำหรับ
คือมุมโปรดของเบนเองนะคะของครอบครัวคงจะเป็นมุมของลูกเพราะว่าหนึ่งเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็จะได้แบบมีความรักความผูกพันกันมากขึ้น จริงๆแล้วทางโครงการเขาก็มีส่วนกลางให้คือมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสแล้วก็มีสวนสาธารณะให้แต่ว่าที่เบนทำสระว่ายน้ำให้ที่บ้านเพราะช่วงนั้นลูกเราเล็กเราก็เลยอยากจะแบบให้ลูกเล่นกับสระว่ายน้ำส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องมีสระว่ายน้ำในบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าโครงการเขาให้เราครบหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่งนะคะต้องดู location แล้วก็สภาวะแวดล้อมในหมู่บ้านสองก็คือ มาตรฐานของโครงการอย่างเช่นที่เนี่ยค่ะเขาทำเกี่ยวกับหมู่บ้านอสังหาอย่างเงี้ยค่ะมาประมาณ30กว่าปีแล้วที่เป็นคือเราก็ลองหาข้อมูลมาเนาะเราก็เลยมั่นใจ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยค่ะ ก็คือ ให้ดูที่โครงการเนาะดูที่องค์ประกอบหลายๆอย่างอย่าเลือกที่ว่าราคาถูกเพราะว่าประสบการณ์ตรงเจอมาแล้วคือซื้อบ้านที่แบบว่าเป็นโครงการที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะก็มีปัญหาตามมาก็แก้ไขตลอดแต่ที่เนี่ยเป็นมั่นใจในซื่อตรงเพราะว่าหนึ่งเขาทำมานานและก็ location ได้แบบบ้านโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็คือไม่เอาเปรียบลูกบ้านนะคะก็ลองตัดสินใจดูกันนะคะว่าลองเข้ามาเลือกชมที่โครงการได้
ครับผมขอบคุณมากครับผม